ผมจะลองหยิบยกในบางเรื่องมานะครับ เพื่อให้เห็นว่า ในบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องมานั่งปรับ กระบวนการขั้นตอนของเรา สิ่งที่สำคัญมากอยู่ตรงนี้ ของคนอื่นน่ะ ที่ไม่ใช่ตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงอ่ะเก็บข้อมูล father mother spouse นะครับแล้วก็บุคคลผู้ติดต่อในกรณีฉุกเฉินอย่างเงี้ย จะเก็บไม่มีประเด็นนะ แต่ท่านต้องมีข้อความอะไรบางอย่าง ให้ผู้สมัครงานเนี่ย หรือว่าพนักงานเนี่ยยอมรับว่าได้ ขอความยินยอมจากบุคคลในครอบครัวหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ไม่เช่นนั้น ท่านก็ต้อง กลับไปขอความยินยอม จากบุคคลต่างๆ เหล่านี้เพื่อเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของเขาในระบบของเรา โอเคไหมฮะ ภาระนั้นจะเป็นของใครล่ะ ถ้าเป็นภาระนั้นน่ะ โยนให้กับเป็นภาระของนักงาน ของพนักงานเนี่ยเขาเรียกว่าวิธีการแหละแก้เกี้ยวข้อกฎหมาย เพราะกฎหมายบอกว่าถ้าเราเก็บรวบรวมข้อมูลคนจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงอ่ะ ท่านต้องไปขอความยอมเขาหรือสามารถอ้างได้ ตามฐานทางกฎหมาย หรือฐานการประมวลผลข้อมูล ท่านเก็บข้อมูลพ่อข้อมูลแม่ ข้อมูลคู่สมรส ข้อมูลของ ข้อมูลของบุคคลที่สามารถติดต่อฉุกเฉินอาจจะเป็นข้อมูลคู่สมรสหรือใครก็ได้ ท่านจะเอาอะไรมาอ้าง สำหรับการเก็บข้อมูลของของบุคคลต่างๆ ที่เป็นบุคคลอื่น ซึ่งไม่ใช่ พนักงานหรือผู้สมัครงานของเรา โดยเฉพาะในกรณีเนี้ยเขายังเป็นผู้สมัครงานของเราอยู่เลยนะ ท่านจะเอาอะไรมาอ้าง ว่าท่านจัดการท่าน ที่จะไม่ต้องขอความยอม จะเอาฐานอะไรมาอ้าง ประโยชน์อันชอบธรรมของเราเหรอ หรือมันกระทบกับคนภายนอกเนี่ยบุคคลภายนอกเขาก็มีสิทธินะ ในการที่เขาจะบอกว่าเขาไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเรื่องต่างๆแบบนี้เลย เฮ้ยแต่มันก็น่าจะคาดหมายได้นะ บุคคลภายนอกก็น่าจะคาดหมายได้เอ้ยอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นนะ ผู้สมัครงานอาจจะคาดหมายได้บุคคลภายนอกอาจจะคาดหมายไม่ได้ก็ได้นะ นะครับ มันก็เลยต้องพิจารณาให้ดีเนาะ อ่ะแต่ถ้าสมมติ ว่า ท่านมีจำเป็นที่ต้องเก็บข้อมูลผู้สมัครงานแบบนี้จริงๆ ก็ไม่ว่ากันแต่ท่านต้องมี section หนึ่งที่ ให้ผู้ ยอมรับว่าเขาอะได้ขอความยินยอม จากเจ้าของข้อมูลคนนะครับที่มีรายชื่อดังจะได้ปักดังจะได้กรอกหรือระบุต่อไป เรียบร้อยแล้ว นะครับให้เขาได้กดยอมรับ นะครับให้น้อยเพื่อ trigger กลไกให้เราสามารถดำเนินการต่อได้ กับ กับข้อมูลส่วนบุคคลของบุคคลอื่นต่างๆเนี่ยเพราะเราต้องเก็บ รวบรวมข้อมูลเขาไงหรือเราอาจจะเอาข้อมูลเข้าไปใช้เวลาที่ปริ้นเป็นเป็นเป็นข้อมูลออกมาจากระบบอะนะครับเป็นข้อมูลใบสมัครงานออกมาจากระบบเพราะเราให้เขากรอกข้อมูลการสมัครงานไว้บนระบบ หลักการของการเก็บรวบรวมข้อมูลคือเก็บตามความจำเป็นตอนนี้เป็นผู้สมัครงานเนี่ยจะเก็บไหม เนี่ยข้อมูลชาติเนี่ย ข้อมูลสัญชาติอย่างเงี้ย จำเป็นต้องเก็บไหมอ่ะเชื้อชาติ เป็น นะครับส่วน nationality สัญชาติเนี่ยไม่ใช่ เป็น general data แต่หลาย ๆ องค์กรก็ปฏิบัติมันเหมือนกับเป็นข้อมูล sensitive data ท่านจำเป็นต้องเก็บไหม ในตอนนี้ที่เป็นผู้สมัคร หรือถ้าท่านตอนนี้ status คือเป็นผู้สมัครงานใน hide ข้อมูลส่วนนี้ไว้ก่อน แต่พอเป็นพนักงานปุ๊บเนี่ยให้พนักงานให้พนักงานเข้าไปกรอกข้อมูลแบบนี้เพิ่มเติมในระบบอีกก็ได้ เอายังไงดีต้องนั่งคิด แต่หลักการคือเก็บข้อมูลเท่าที่จำเป็น จะเก็บเยอะไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่ขออย่างเดียวนะ อย่าเป็นข้อมูลของคนอื่น ถ้าเป็นข้อมูลของคนอื่นเนี่ยจะมีประเด็นเรื่องว่าได้รับความยินยอมจากคนอื่นมาหรือยัง เพราะตอนนี้นะ ถอยหลังกลับไปนะ ในข้อมูลของ father mother เนี่ยนะ ท่านเก็บรวบรวมข้อมูลของคนอื่นเขาเนี่ยนะครับ มาจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของข้อมูลจากคนโดยตรงงั้นต้องย้อนกลับไปดูมาตรา ยี่สิบห้า ท่านจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนั่นเอง นะครับสำคัญมากเลยนะ มันมันจะเป็นการปรับ ระบบ กระบวนการอะไรต่างๆของเราพอสมควรเนี่ย นะครับ